ณทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ณ วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนาท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสมบัติยิ่งยืนนาน ภวัตุสัพพะมังคลัง ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพะเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัพพาโสถี พระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
ตั้งออกมาข้างนอก นั่นหมดไปหมดเลยใช่ไหม เพราะว่าโต๊ะลูกชิ้นทอดทางแก๊สทางอะไรอยู่ข้างนอก
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบูรณะทาสีพระใหญ่ที่สุดในโลก
คือแนวนั้นรื้อทั้งหมด
พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ
โอ้ข้างเดียวดีแล้ว ธรรมดาเขาว่าให้อยู่ข้างในอะไรนี้
ณ วัดม่วงตำบลหัวตะพาน
ใครมาแล้ว ขยับกันเอง
อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
เพราะว่าไอ้โต๊ะทอดลูกชิ้นน่ะทั้งโต๊ะเลยนะทางโต๊ะทางแก๊สเขาออกมาอยู่ถนน
ร่วมทำบุญ บูรณะสีทอง ทาองค์พระใหญ่
ถนนนะ
สองพัน บาทต่อกระป๋อง
นั้นจะให้เอาชายคา
ทางวัดขอมอบชุดสิริมงคลชีวิตแก่ท่าน
เข้าใจแล้ว
ได้แก่ พระสมเด็จกรุเก่าคล้องใส่กรอบ ปฏิทินรุ่นแรกหนึ่งชุด หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่ม และหนังสือพระคุณพ่อแม่หนึ่งเล่ม หรือร่วมทำบุญซื้อปฏิทินชุดแรกของวัดม่วง